นี่ขนมกงทุกคน คุ้นๆว่าเคยกินนะ แต่ว่าจำอะไรไม่ได้เลย ซื้อมา 2 ชิ้นนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ เขาบอกว่าชื่อขนมกง เพราะว่ามันเหมือนเกวียนนะครับ เห็นไหมเป็นกลมๆ แล้วก็มีกากบาทตรงกลาง มันมีรสดั้งเดิมกับรสใบเตย อันนี้รสอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมลองกินดูแล้วกัน อันนี้ดั้งเดิมด้วย รสชาติมันจะถั่วๆนะ texture แบบว่าหนึบๆ ข้างนอกจะกรอบๆ คนขายบอกว่าเป็นขนมแต่งงาน ผมว่าผมน่าจะไม่เคยกิน อ่ะเมื่อกี้น่าจะรสดั้งเดิมนะ ผมว่ามันไม่ได้กลิ่นใบเตยเท่าไหร่ หรือว่ามีกลิ่นใบเตยแล้ว เดี๋ยวลองชิมนี้ก่อน อันนี้หอมใบเตย โอ้ ผมกินแล้วมันแห้งปากมากเลย ตัว texture มันคล้ายๆกล้วยกวนแบบที่มันร่วนๆหน่อยครับ ส่วนรสชาตินี่ก็คือถั่วเลย ถั่วเขียวอะแหละ ผมว่ากินกับชากับกาแฟน่าจะอร่อย เป็นขนมแต่งงาน เพราะว่าแต่งไปแล้วเหมือนกงกรรมกงเกวียนอะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> หยอก